สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการอ่านตัวเลขวัดผลปรับปรุงโฆษณาบน Facebook ที่ง่ายตรงประเด็นและได้ผลมากที่สุดวิธีหนึ่ง ที่ผมพิสูจน์มาแล้วกับ Account ลูกค้าที่ทำยอดขายมากกว่า เก้าสิบ ล้านบาทนะครับและแคมเปญที่จะเอาให้ดูเนี่ยก็ทำยอดขายไปมากกว่า ยี่สิบหก ล้านบาทนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะง่ายขนาดไหนครับทุกคนทำตามได้แน่นอนครับ มาดูคอลัมน์ที่สำคัญกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกคือจำนวนการสั่งซื้อ อันที่สองคือจำนวนยอดขายทั้งหมด อันที่สามคือต้นทุนต่อการสั่งซื้อหนึ่งครั้ง อันที่สี่คือ return on ad spend หรือว่า roas หรือยอดขายต่อค่าโฆษณา อันนี้สำคัญสุดๆนะครับ อันสุดท้ายคือ amount spent คือยอดเงินที่ใช้ไปทั้งหมด หลังจากที่เรารู้จักคอลัมน์กันไปแล้วนะครับ ผมขอเล่าเรื่องหนึ่งสั้นๆให้ฟังนะครับ เมื่อ สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยผมทำงานประจำเกี่ยวกับเรื่องการตลาดออนไลน์อยู่ในเครือโรงแรมที่หนึ่งนะครับ ที่มีโรงแรมเป็น สามสิบสี่สิบ โรงเลย แล้วก็ทำการตลาดออนไลน์กับทั้งโลกนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายบนเว็บ จนตัดเงินจนเสร็จเนี่ยนั่นแปลว่าเราสามารถ track ยอดขายยอดเงินได้นะครับ ทีนี้เนี่ย เค พี ไอ ของผมถามว่านะวันนั้นคืออะไรนะหนึ่งใน เค พี ไอ ที่สำคัญก็คือ ผมเนี่ยต้องทำให้ roas นะครับหรือ Return on Ad Spend หรือว่ายอดขายต่อค่าโฆษณาเนี่ยมันสูงขึ้นทุกปี หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าตอนที่ผมเข้าไปในปีแรกเนี่ยก็ Return on Ad Spend เนี่ย มันอยู่ที่ สาม เท่า หมายความว่าลงค่าโฆษณา หนึ่ง บาท เราจะขายได้ สาม บาท ลง หนึ่ง ล้านก็ขายได้ สาม ล้านนะครับ หน้าที่ของผมคือต้องทำให้ไอ้ Return on Ad Spend เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากลง หนึ่ง ได้ สามเนี่ยต้องมากขึ้นนะครับ พอปีต่อมาเนี่ยผมได้มีการทำงานร่วมกับทาง Google กับหัวหน้าด้วยนะทำงานกับทั้งทีมนะไม่ใช่ผลงานผมคนเดียวนะครับ ก็ work ไป work มานะครับ มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเข้ามาณวันนั้นเนี่ย remarketing เนี่ยเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยของฝั่ง Google นะครับ ก็เริ่มมีการประยุกต์ใช้แล้วก็ขยายไปตามแคมเปญต่างๆ ที่ผมทำให้นะครับ ก็สามารถที่จะขยับจากลง หนึ่ง ได้ สามเนี่ยเป็นลง หนึ่ง ได้ ห้า ละ ก็คือ Return on Ad Spend ประมาณ ห้า เท่านะครับ ก็สมมติค่าโฆษณา หนึ่ง ล้านบาท ก็ขายได้เดือนละ ห้า ล้านบาทเป็นต้นนะครับ ทีนี้เราก็ทำทุกอย่างนะ ปรับปรุงโฆษณาตามทฤษฎีตามสิ่งที่เราเรียนรู้ปรับหน้า landing page ปรับตัวข้อความโฆษณานะครับ แล้วก็ใช้พวกกลยุทธ์การประมูลราคา อันนั้นคือฝั่ง Google นะ พูดง่ายๆคือทำทุกอย่างทำไปทำมาเนี่ย มันขยับขึ้นมาเป็น เจ็ด เท่านะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก่อนผมลาออกมาเนี่ย มันขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สิบ เท่านะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ผลงานผมคนเดียวนะ คือทำกันทั้งทีมนะครับ แล้วหัวหน้าผมเนี่ยก็เก่งมากด้วยนะครับ แต่ณวันนั้นเนี่ยมันทำให้ผมได้รู้เลยว่าความสำคัญของการทำการตลาดออนไลน์แบบ performance marketing คือเน้นยอดขายไม่ได้เน้นสร้างแบรนด์เนี่ย มันคือส่วนที่เราต้องจับวัดสิ่งที่เรียกว่า return on ad spend นะครับ ทีนี้ถ้าคุณลองดูจำนวน ad set ของผมเนี่ยที่ทำให้ลูกค้าเจ้าเนี้ยจะเห็นว่ามันมีจำนวน ad set ที่เยอะมากก็คือถึง สิบเอ็ด ad set เลยนะครับ เพราะว่าผมแยก segment ของลูกค้าตาม ad set ต่างๆ อย่างละเอียดนะครับ หลายคนเนี่ยจะมีความเชื่อว่าเอา ad set แค่ หนึ่งถึงสอง ad set ก็พอแล้วก็เอา interest เอาความสนใจทุกอย่างอะเอา demographic ทุกอย่างไปกองรวมกันใน ad set นั้น แล้ว เอ ไอ มันจะทำงานได้ดีแล้วค่า ad มันจะถูกนะครับผมบอกเลยว่าความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ผมไม่เห็นด้วยนะครับถูกผิดไม่รู้นะแต่ผมไม่เห็นด้วย เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผ่าน Account มาเป็นพันๆ Account แล้วที่ทำให้ลูกค้า แล้วก็ธุรกิจตัวเองหลายธุรกิจนะครับงบเนี่ยผมใช้ปีปีนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ล้านมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันค่อนข้าง confirm ว่ามันไม่ใช่ว่าเราเอา ad set เข้าไปกองรวมกัน แล้วตัวเลขมันจะถูกไอ้ที่คุณบอกว่าถูกเนี่ยคุณดูอะไรนะครับคุณดู cost per engagement ราคาต่อการมีปฏิสัมพันธ์หรือเปล่า คุณดูราคาต่อการเข้าถึงราคาต่อคนทัก inbox หรือเปล่านะครับ ตัวเลขพวกนั้นที่ผมพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่า minor effect นะครับคือพูดแบบหยาบๆหน่อยนะคือเป็นตัวเลขเปลือกๆที่มันไม่ได้ตัวเลขสุดท้าย มันไม่ใช่ตัวเลขที่ส่งผลถึงกำไรจริงๆนะครับหลายครั้งผมพบด้วยว่ามันไม่ได้แปรผันตามกัน มันไม่ได้แปรผกผันกันด้วย แล้วมันก็ไม่ได้แปรผันตามกันด้วยนะครับคือมันอาจจะได้ cost per ทักที่ถูก แต่กำไรมันอาจจะน้อยก็ได้ เพราะว่าไอการทักมาเนี่ยจำนวนที่ทักดีอ่ะต้นทุนที่ถูกมันไม่ได้แปลว่าซื้อง่ายยากซื้อง่ายมันไม่ได้บอกใช่ไหมครับ แล้วก็ไอจำนวนบิลที่ซื้อเนี่ยบิลใหญ่หรือบิลเล็กมันก็ไม่ได้บอก ดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่ absolutely ที่สุดเนี่ยชัวร์ที่สุดเนี่ยก็คือ return on ad spend นะครับ อันนี้ชัวร์ที่สุด ทีนี้เนี่ยประเด็นต่อมาก็คือว่าถ้าเราเอา ad set ไปกองรวมกันทั้งหมดอะถามว่าอ่ะสมมุติมันได้ถูกจริง แต่เวลาเราจะปรับปรุงอะถามคำเดียวครับจะปรับปรุงยังไง ในเมื่อมันกองรวมกันหมดเราไม่สามารถแยกอะไรได้เลยอะนะครับ แต่คุณเห็นผมแยกออกมาเนี่ยเห็นไหมมันจะทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยไอ้สาม ad set บนเนี่ย return on ad spend เนี่ยมัน สาม เท่า สี่ เท่า ห้า เท่า ซึ่งมันถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยมันได้ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เท่านะครับ ถามว่าเห็นแค่นี้ง่ายไหมว่าเราจะปรับปรุงค่าโฆษณายังไง ให้จ่ายเงินเท่าเดิมและยอดขายในไทม์ไลน์ถัดไปเนี่ยใน period ถัดไปมันดีขึ้นคำตอบก็คือก็โยกงบสิครับ อย่าทู่ซี้ยิงไอตัวที่มันทำกำไรได้น้อย ทนยิงไปเรื่อยๆทำไมจะเห็นว่าเห็นไหมผมใช้เงินอยู่แค่หมื่นกว่าบาทแล้วก็หยุดละ เพราะว่าพอละ <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่ได้เรื่องนะครับ แต่เราต้องวิเคราะห์ก่อนนะว่ามันเกิดจากอะไรนะ เพื่อเราจะได้แบบ learning ด้วยนะฮะแล้วเราก็เอาเงินไปใส่ตัวที่มันทำยอดขายได้มากกว่านะครับ ซึ่งทำกำไรได้มากกว่าด้วยใช่ไหมมันก็จะทำให้ภาพรวมอะกำไรมันมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ตรงไปตรงมาเลยนะครับ แล้วเวลาเราจะดูละเอียดกว่านี้มีเทคนิคอีกเยอะแยะนะ เราสามารถที่จะ break down ดูอายุดูเพศ แล้วก็วิเคราะห์สิ่งต่างๆที่เราเจอกับลูกค้าได้ เป็นไงครับ วิธีการดูตัวเลขที่ผมสอนมันง่ายไหมครับ พูดความจริงกันดีกว่าครับ มันไม่ง่ายหรอกครับ ไม่มีอะไรง่ายหรอกการทำโฆษณา Facebook ยุคนี้นะครับ ในเมื่อการแข่งขันมันสูง ค่าโฆษณามันสูง แต่จะเห็นว่าลูกค้าผมที่ผมทำให้แล้วก็อีกหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยก็ยังทำกำไรได้ดี ไม่งั้นเราคงไม่เห็นโฆษณา Facebook เกลื่อนเต็ม Facebook ไปหมดอยู่ทุกวันนี้นะครับเขายังทำกำไรอยู่เขาก็ยิงโฆษณาอยู่นั่นเองนั่นเป็นเหตุผลนะ ทีนี้เนี่ยอยากจะมาตรงนี้ว่า สิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันเป็นเรื่องการวัดผลใช่ไหมแล้วก็เป็น part หนึ่งสั้นๆจาก part ใหญ่ๆที่ควรจะรู้นะครับแต่ว่ามันยังมีเรื่องอีกสามเรื่องใหญ่ๆที่เราต้องทำให้ถูกต้องมาก่อนที่จะวัดผล ก็คือเรื่องการเลือกวัตถุประสงค์ที่ถูกต้อง การทำกลุ่มเป้าหมายที่ดีแบ่ง segment ให้เป็นระบบนะครับวิเคราะห์ลูกค้าอย่างดีอย่างเป็นระบบ แล้วก็เลือก interest ให้เหมาะสมเข้าใจเรื่อง funnel อะไรต่างๆ สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่อง content ที่ตรงใจลูกค้าตรงวัตถุประสงค์นะครับ เข้าใจวิธีการทำงานของสมอง เข้าใจจิตวิทยาของลูกค้า แล้วก็สื่อสารออกมาให้ลูกค้าเนี่ยที่ยุคเนี่ย content มันล้นหลาม overload แล้วก็ overflow เต็มไปหมดเนี่ยทำยังไงให้เขาเนี่ยสนใจ content เราเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็สุดท้ายมาตัดสินใจซื้อได้ ก็มีกระบวนการต่างๆ ก่อนจะมาถึงเรื่องการวัดผลอ่านตัวเลขนะครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องวางมาเป็นระบบทำ campaign structure ออกมาเป็นระบบระเบียบนะครับ แล้วก็วัดผลปรับปรุงไปนะครับ จะเห็นว่าที่พูดมาเนี้ยมันไม่ง่ายเลยใช่ไหมฮะ แต่ว่า concept จริงๆ แล้วมันเรียบง่ายนะครับ ผมกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ในคอร์สเอ่อ Facebook บวก Content Marketing บวก ChatGPT นะครับ มีการเอา ChatGPT มาช่วยด้วย ก็ในคลาสเนี่ยจะมีการทำการบ้านแล้วก็ส่งการบ้านกันตั้งแต่ในคลาสเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยได้ค่าเรียนคืนกันไปตั้งแต่ สอง วันแรกสัปดาห์แรกนะครับ หรือยังช้าน่าเกลียดทุเรศที่สุดเนี่ย ขอโทษที่ใช้คำนี้นะ แต่ว่าอย่างทุเรศที่สุดเนี่ยไม่ควรจะเกิน หนึ่ง เดือนนะครับ เพราะว่าถ้าทำทุกอย่างถูกต้องเนี่ยมันต้องเห็นผลละ ถ้าเกิด หนึ่ง เดือนยังไม่เห็นผลเนี่ยมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วอ่ะก็ถ้าสนใจก็ดูในเพจแล้วก็ในหน้า landing page ของผมได้นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ